ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเมื่อนี้นะครับ พา สาวลาวมาใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ นี่ครับปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยสูตร หาอีแตนครับปีนี้ ปีกายนี่ใส่อันเรือใบไว้กิ้งครับ ปีนี้ใส่ <laughs> อีแตนครับ นี่ครับเม็ดปุ๋ยมันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้ครับ นี่จะเป็นสูตรเทอร์โบเลยนะครับนี่ ยี่สิบเก้า ห้าสิบแปดครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ ให้เบิ่งวิธีของผมใส่นะครับ ไม่ได้ใส่หลายนะครับ
ใส่เลยไหม จับใส่
นี่ครับเม็ดปุ๋ย เอาครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่ง
ใส่ก็ใส่คือกันตัว
เอาเขาคุดใส่อันนี้เราบริคุดเนาะ การคุด <laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่ง มามาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะใส่กันละ จะเป็นการว่านเอานะครับ อุ้ย ละลายเลยเห็นปะ ก็มันละลายเร็วแบบนี้นี่นี่เห็นนี่เอากล้องมาเบิ่งเนาะ เห็นปะเม็ดแดงๆนี่ละลายแล้ว
อืม
อันไหนที่มันบุถึกฝนมันจะบละลายนะครับพี่น้อง
ตอนนี้คือบ่มี
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กำว่านมันคือนะครับพี่น้อง
ไก่ต้นเกิน
นี่ครับจะประมาณนี้นะครับพี่น้องเห็นปะ เห็นแล้วก็พอละดับไว้ ครับพี่น้อง เป็นโศกเป็นห้วยนะครับ โศกเลิกไปสิ เราจะใช้วิธีการขุดเอานะครับ ขุดสี่หูสามหู นะครับ จะขุดเอานะครับ นะครับในบ้านขุดครับ โศกเลิกครับ เวลาฝนมามันจะไหลหนี เลือกวิธีการขุดเอา ขุดสี่หลุม แต่กี้เพิ่นขุดนั้นห้าหลุมครับ มาที่เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นแล้ว <laughs> เหลือสามหลุมครับบัดนี้ หนึ่ง สอง สามครับพี่น้อง เอาสี่ครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวผม ใส่ปุ๋ยก่อน สิมาแล้วสิค่ำแล้ว ปุ๋ยกับไปหิ้วมาแต่ไก่พุ่นนะครับ รถมาบ่ได้ยามมันติด ครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ปุ๋ยนี่ครับสี่หลุมครับนี่ หนึ่ง สอง สามส่วนลงพุ่นครับ สี่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยก่อนครับพี่น้อง เสาเมื่อยเมื่อยเห็นบ่ครับปุ๋ยมันจะละลายเลยนะครับนี่ มันถือกัน น้ำน้ำใบยางเนี่ยมันจะละลายลงที่ดินนะครับ ความขี้ค้านของพวกผมนะครับ มันจะละลาย บาทนี้ครับคุณแล้วพี่น้อง เห็นโศกบ่ สิลงไปขุดอยู่โศกพอแหละ ก็เป็นฝีมือของอันเพื่อนนี่แหละสิได้ขุดครับพี่น้อง
พูดโลดเธอนะ
นาน เดี๋ยว
คานแล้ว
ผมขอไปขุดก่อนครับพี่น้อง เมื่อย ครับพี่น้อง ในเวลากลับบ้านล่ะ ขุดใส่น้ำห้วยนะ ซาน้ำขุดใส่น้ำห้วยแล้วครับ อันว่านว่านว่านไปแถวมันห้ามนี่ มันก็เลยเร็วอยู่แค่มาซามาซาตอนขุดใส่นะครับพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้ก็สำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ ขออยู่ดีมีแหกสุขสุขคนล่ำล่ำลอยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับ
บนรถสองแถวโซ กี จึงเกิดตำนานฮักสองแผ่นดินทัน ที ผ่านมาหลายปี ฮักเขา บ่เคยห่างกัน